เพียวเปิดใจเสียงสั่นน้ำตาคลอ ฝากข้อความถึงแฟนๆชาวไทย เรียกได้ว่าหลายๆคนที่ติดตามก็ทราบกันไปแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women's World Championship ที่เนเธอร์แลนด์รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้ แปด ตุลาคม หกห้า ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป สองต่อสาม เซต ซึ่งเกมนี้ทำแฟนวอลเลย์บอลลุ้นอย่างหนัก สรุปผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง แข่งขัน เก้า เกม ชนะ สี่ เกม แพ้ ห้า เกม ได้ สิบหก เซต เสีย สิบเก้า เซต มี สิบเอ็ด แต้ม นับเป็นผลงานที่ทำได้ดีมาก แต่ยังไม่เพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมได้ โดยหลังจากการแข่งขันเกมดังกล่าว เพียวอัชราพรมือตบสาวไทย เปิดใจพร้อมกล่าวถึงแฟนวอลเลย์บอล ระบุว่า ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในปีนี้หนูอยากจะบอกว่าหนูต้องบอกว่าในปีนี้เลยนะคะ ทั้ง วี เอ็น แอล มาจนถึงรายการชิงแชมป์โลก มันเป็นแมตช์ที่ยาวนานมากๆ และทุกคนก็คือให้ความสนใจและเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับพวกเรา ก็อยากจะขอบคุณที่ติดตาม ชะงัก อุ๊ย เสียงสั่น หัวเราะ ที่เชื่อมั่นในตัวพวกเรา ไม่ว่าจะในวันที่เราแพ้เสียงสั่น หรือชนะก็ยังอยู่ข้างๆเรา ก็อยากจะขอบคุณค่ะ และช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยค่ะโดยในตอนท้ายของการสัมภาษณ์ เพียวอัชราพรมีน้ำเสียงสั่นเครือน้ำตาคลอ ก่อนที่เธอจะหัวเราะเพื่อยับยั้งน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ